เมนูมื้อเที่ยงครับ วันนี้ครับ ผัดกะเพราชิ้นนะครับ กะเพราหมูชิ้นนะครับ ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมๆนะครับ เริ่มหอมแล้วครับ ตามด้วยหมูชิ้นลงไปนะครับ ผัดให้สุกนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ <laughs> สัญลักษณ์ครับ เรื่อยๆครับ เริ่มจะสุกแล้วนะครับ สุกมากสุกน้อยแล้วแต่คนชอบนะครับ ตอนนี้หมูเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ มาปรุงกันครับปรุงง่ายๆครับ ผงปรุงรสครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ชูรสลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ชอบเค็มก็ใส่เยอะๆนะครับ ตามไปด้วยซอสปรุงรสนะครับ กลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ตามไปด้วยน้ำตาลทรายครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ กินกับข้าวสวยครับ ตามด้วยใบกะเพรานะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ สีสันเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ น้ำลงไปสักนิดนึงนะครับ อืม อร่อยแล้วครับ อร่อยแล้ว ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ ผัดกะเพราหมูชิ้นครับ นี่ครับ เสร็จ เสร็จแล้วนะครับ ราดข้าวได้เลยนะครับ แซ่บๆนำกันครับ <laughs>